Hello Universe สวัสดีค่ะ Universe ชาว Universe ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาดู ดวงนะคะ เพราะว่านี่ผ่านไป 7 หรือ 8 วันแล้วสำหรับการเข้ากองของคุณแอนโทเนีย คลิปที่แล้วเรามาดูแล้วว่า เป็นยังไงบ้างเนาะ มีใครต้องระวัง มีคนรูปแบบไหนที่จะต้องระวังอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแนวโน้มว่า มีอะไรที่ต้องระวังอีกรอบ แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบลึกๆ แต่จริงๆ ครั้งที่เราก็ดูแล้วว่าเข้าไหม แต่เนี่ยดูเพื่อความยืนยันเนาะ โอเค พร้อมไหม พร้อมโลด เรามาดูนะคะ โอเค คำถามแรกดีกว่า มงไหม เอาถามไปแล้วก็ถามเลย จะมีสิทธิ์มงมากแค่ไหนเชียว มีสิทธิ์มงสูงนะ มีสิทธิ์มงสูงมากๆ ขออีกสักใบหนึ่ง ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมีสิทธิ์มงสูง เพราะว่าสิ่งที่ทำมา หลายวันในหลายวันที่ผ่านมานะ ความเอื้อเฟื้อ ความแบบ ความเป็นคนดีของเขา ความเป็นแบบอันนี้ของเขาอะ การลงทุนของเขาที่ผ่านมา มันช่วยเขาได้เยอะมากเลยอะตอนเนี้ย The Death เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ของการครองบัลลังก์ต่อไป บัลลังก์ใหม่ที่ใหม่นะคะ ขอไพ่ยืนยันใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบนี้จำได้ว่าออกครั้งที่แล้วด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพร ลูกรักพระเจ้าชัดๆนะคะ จริงๆก็อยากฟันธงเลยว่ามงนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูเพิ่มก่อน จริงๆถ้าจบตรงเนี้ยก็จะบอกว่ามงนะ ได้มงแน่นอน แต่จะดูเพิ่มว่า อุปสรรคอะไรหรือสิ่งไหนที่อาจจะทำให้พลาดไป อุปสรรคอะไรสิ่งไหนที่อาจจะทำให้พลาดหรือว่าอะไร The Tower โอ้คุณพระ Energy ที่ drop ลงนะคะ Energy ที่ drop ลง สุขภาพ จริงไม่อยากบอกว่ามันเป็นเรื่องของอันนี้นะ คือเขาด้วยความที่เขาเป็นคนใจดีอะ คือความที่คุณแอนเป็นคนใจดี อันนี้ไม่รู้นะ หมอดูคนอื่นจะว่ายังไง แต่ว่า ความที่คุณแอนเป็นคนใจดี เป็นคนที่เข้าหาทุกคนได้ แล้วก็เขามี positive ของตัวเอง มีอะไรของตัวเอง มีของของตัวเองอยู่แล้วอะ มันอาจจะทำให้คนอื่นเข้าถึงได้ง่ายจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เพิ่มเติมสิ เอาอย่างไงแล้วกัน ให้เราควรที่จะระวังเรื่องการอยู่ร่วมกันกับคนในที่นั้นน่ะ การอยู่ร่วมกับคนในที่นั้นว่า เราระวังตัวให้ถูกต้อง แล้วเราก็ให้ระวังตัวเองกับทุกสิ่งนะ เรื่องไฟ เรื่อง ของมีคม ให้เราพยายามใจเย็นเข้าไว้อย่างที่เคยทำนั่นแหละ ทำถูกแล้ว แต่ว่าให้ระวังเรื่องฟืน เรื่องไฟ เรื่องของมีคม มันสิ่งเนี้ยอาจจะทำให้เรากังวลได้ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มเติมค่ะ แต่การเฉลิมฉลองนะมันมีอยู่แน่นอนแหละ การเฉลิมฉลอง การสุขสมหวัง การได้สิ่งที่ตั้งใจออกมาสองอัน King of Swords มันก็ยังมีอยู่ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเนี่ย ของมีคมอย่างที่บอกของมีคม การสุขภาพจิต สุขภาพ กายและสุขภาพใจรวมถึงอะไรอะ นั่นแหละ ฟืนไฟ การเกิดอะไรกระทันหัน อุบัติเหตุ โดนแกล้ง โดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพรดูแลอยู่แล้ว ไม่น่าจะดีมาก แต่ตัวเราอะก็ต้องระวังด้วยนะคะ ขอเพิ่มอีกสักใบนึง มันมองไม่ค่อยเห็นนะเนาะ ขอวางตรงนี้นะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีที่วาง นะคะ ไพ่นี้มาอีกแล้วอะ ตั้งใจทำในสิ่งที่เราแบบวางแผนไว้อะ เป้าหมายอะไรไว้อะ แล้วก็ คำวิจารณ์ใดๆ จริงๆมันออกกลับหัวนะ คำวิจารณ์ใดๆอะ มันจะไม่ส่งผลกับตัวเรา ถ้าตัวเราไม่ไปใส่ใจกับมัน แล้วก็คำพูดอะไรของคนอื่นที่บั่นทอนจิตใจจะไม่ทำร้ายบั่นทอน คุณอย่างแน่นอน มั่นคงเข้าไว้ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น คุณพระขอใบเดียวค่ะ ทุกอย่างมันเป็นชะตากรรม ทุกอย่างมันเป็นชะตากรรม ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นแล้วทำให้คนรอบข้างมันวุ่นวายอะไรอะ ยูไม่ต้องไปสนใจ คุณไม่ต้องไปสนใจ แค่นั้นพอ จริงๆ จริงๆในความคิดตอนเนี้ย ไอ้สิ่งวุ่นวายที่เกิดขึ้นก็น่าจะแฟนนางงามวอลส์หรือเปล่า สงครามแฟนนางงามหรือเปล่า ที่อาจจะทำให้มีผลกระทบต่อตัวนางงามนะคะ จงเข้มแข็งไว้ แล้วก็คิดเสมอว่าทางที่ไปอ่ะมันถูกต้อง แล้วก็ทำสิ่งที่วางแผนมาไว้ ให้มั่นคงจริงจัง โอเค มีใครอีกไหมที่จะต้องระวังนะคะ ใน7วันนี้ มีใครอีกไหม มีใครที่จะต้องระวัง ผู้เข้าประกวดลักษณะไหนที่จะต้องระวังอีก พวกที่เงียบเงียบ พวกที่เงียบเงียบสันโดษ ว้าย ใครวะ ใครไม่ค่อยเห็นเลย คนที่เงียบเงียบค่อนข้างสันโดษ แต่มาเหนือ ชึบ เงียบเงียบสันโดษแต่มาเหนือ เป็นตัวเต็งไหม เขาจะดูเงียบๆนะ เดี๋ยวเอาใหม่ ขอใบเดียว เขาจะดูเงียบๆ เขาจะแบบ แต่เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ อาจจะอยู่ใน1 ใน 5จากโพลที่เห็นก็ได้ 1 ใน 5จากโพลที่เห็น น่าจะยังอยู่ในโพลที่อันเนี้ย ขึ้นลำดับ3ได้เลยคนคนเนี้ย ขอแบบลักษณะสิ นอกจากเงียบๆแล้วเป็นยังไง แต่งงานมาแล้วหรอหรือว่าไง อาจจะมีแฟน อาจจะแต่งงานหรือว่า อาจจะมีแฟน อาจจะแต่งงานหรือไม่ก็เป็นคนที่รู้เรื่อง มีความใจดีและมีความรักความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ค่อนข้างโอเคนะคะ 1 ใน 3 ใครวะ 1 ใน 3 แล้วก็ Queen of Pentacles คนนี้น่ากลัวนะ คนนี้น่ากลัว คนนี้แบบ เพราะว่าเขาดวงดีไง เขาน่ากลัว เขาเหมือนจะเงียบๆ ไม่มีอะไร แต่ยิ่งใหญ่ มาแบบเรียบๆ ไม่ค่อยอะไร แต่เต็ง3อะ ขึ้นไปที่ถึง3ได้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าเป็นอันนี้ด้วย อุ้ย Judgment เอางี้แล้วกัน มันเป็นสิ่งที่เขาต้องไปฟาดฟันกันเองแล้วกัน ก็บอกได้แค่ว่าลักษณะก็คือจะเป็นคนเงียบๆ สันโดษ ไม่ค่อยอะไรกับใคร แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมากนะคะ ก็บุคลิกภาพก็ค่อนข้างใจดี แล้วก็อาจจะผ่านการแต่งงาน หรืออาจจะมีครอบครัวแล้ว หรืออาจจะมีแฟนนะคะ แล้ว ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเข้าสู่ top 3 ได้ 1 ใน 3 ถ้าตอนนี้โพล1 ใน 3 มีอะไรบ้างล่ะ สเปนไหม สเปน โดมินิกันไหม สเปน โดมินิกัน เม็กซิโก เม็กซิโกก็ดัง ก็อันนี้นะ ลองไปดูแล้วกัน ลองไปดูเอาเองนะคะ ก็ คนนี้มีสิทธิ์พอๆกับคุณแอนเลยนะคะ ก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะเนาะ ดังนั้นแฟนๆ เป็นกำลังใจให้คุณแอนกันเถอะนะคะ อย่าได้สร้างอะไรที่ทำให้คนของเราต้องไม่สบายใจเลยนะคะ ตอนนี้เป็นโหวตได้แล้วนะ เอาอะไรอีกอะ ถามอะไรอีก ถามอะไรดี ถามอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ มันเหมือนจะคงจะเริ่มศักราชใหม่แหละอะ จบแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันคราวหลังเนาะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ